เคล็ดลับในการตีครีมชีสออกมาให้มีเนื้อที่เนียนแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็นุ่มขึ้นฟูแบบนี้เลยครับผมเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะมาทำเป็นครีมชีสทุเรียนนะครับผมกดแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ
เตรียมผงครีมชีสมาก่อน สี่ร้อย กรัมครับผม จากนั้นใส่น้ำเย็นจัดนะครับ ห้าร้อย กรัม ตามด้วยน้ำแข็งบด หนึ่งร้อย กรัมครับผม คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะครับ เวลาตีจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับพี่บิ๊กจะใช้เครื่องผสมอาหารในการตีนะครับผมใครไม่มีก็ใช้เป็นเครื่องผสมอาหารแบบมือจับได้เลยนะครับ ตีด้วย speed ความเร็วต่ำสุดก่อนนะครับ ประมาณครึ่งนาทีครับผม จากนั้นก็ใช้ speed ความเร็วสูงสุดนะครับ ตีประมาณ หก นาทีครับผม สูตรนี้นะครับพี่บิ๊กจะทำเป็นครีมชีสทุเรียนนะครับ โดยใช้กะทิข้นหวานรสทุเรียน ใส่ลงไปหนึ่งหลอด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมครับ ตามด้วยสีผสมอาหารเล็กน้อยนะครับทุกคน จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีก่อนนะครับ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ กลับมาใช้ speed ความเร็วต่ำสุดครับผม ตีไล่ฟองอากาศประมาณ สอง นาทีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับทุกคน ครีมชีสทุเรียนที่มีเนื้อนุ่มเนียนมากๆเลยครับผม เพื่อนๆดูได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ
ลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้ครับผม